สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราวางแผนนะคะที่จะให้สุนัขของเรามีลูกเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากนายสัตวแพทย์สักชาตินะคะภักดีฉนวนค่ะ หรือคุณหมอป้องนะคะ ซึ่งท่านนะคะมีประสบการณ์ด้านสูติกรรมนะคะมาอย่างมากมายเลยค่ะ วันนี้คุณหมอก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงหลายๆท่านกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอป้อง สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยที่หลายคนสงสัยกันนะคะว่าจริงหรือเปล่าที่สุนัขเพศเมียเนี่ยสามารถตั้งท้องได้ปีละสองครั้ง
จริงครับ สุนัขเพศเมียโดยปกตินะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปเราจะเรียกว่าระยะของการเป็นสัตว์
ค่ะ
สุนัขเพศเมียจะกินระยะการเป็นสัตว์ในหนึ่งวงรอบนะครับ
ค่ะ
จะอยู่ประมาณ หกถึงแปด เดือน
อื
ทำให้ภายในหนึ่งปีอะครับสุนัขมีแสดงการเป็นสัตว์ได้สองครั้งครับ
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงได้บ้างคะว่า เอ๊ะ น้องหมาตัวเมียของเราเนี่ยพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไข่ตกเรียบร้อยแล้ว
ก็หลักๆนะครับ ถ้าเราจะดูพฤติกรรมของตัวเมียเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เจ้าของจะเจอเลือด
ค่ะ
จะเริ่มมีฟีโรโมนมาดึงดูดสุนัขตัวผู้
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่สอง
อ
ระยะที่สองอะครับจะเป็นระยะที่ตัวเมียยอมรับการผสมจากตัวผู้
ืม ค่ะ
ระยะนี้พฤติกรรมสำคัญที่สามารถจะเจอได้เลยก็คือ
Okay.
อื
ตัวเมียยืนนิ่งให้ตัวผู้ยอมรับืการผสม
ม อ ม อืม
ระยะนี้จะเกิดการตกไข่นะครับ
อื
ระยะที่สามจะเป็นระยะที่ตัวเมียท้องหรือไม่ท้องก็จะเข้าระยะนี้นะครับ
ม ค่ะ อื
ระยะนี้จะกินระยะเวลาแน่ๆเลย
ม
หกสิบวันครับ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากนั้นเมื่อหมดระยะนี้หรือสุนัขคลอดเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ระยะที่สี่ ระยะที่สี่เนี่ยครับจะกินระยะเวลา
ค่ะ
สี่ถึงหก เดือนแล้วแต่สุนัขแต่ละตัว
อืม
ทำให้ในหนึ่งวงรอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุนัขจะกินระยะเวลารวมทั้งหมดประมาณ หกถึงแปด เดือนครับ
อืม ค่ะ แล้วมีอีกคำถามหนึ่งที่คนสนใจกันมากเลยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะผสมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีวิธีการตรวจยังไงได้บ้างคะว่าไข่ตกแน่นอนเพื่อให้ผสมแล้วติดได้ลูกแน่นอนอย่างเงี้ย
ก็ ระยะที่เราจะผสมได้จะเป็นระยะที่อยู่ในระยะที่สองนะครับ
ค่ะ อื
ซึ่งระยะเนี้ยพฤติกรรมที่เจ้าของสามารถจะเห็นได้ตั้งแต่ระยะแรกเลยคือ
ม ค่ะ
หนึ่ง เลือดที่เจ้าของเห็นในระยะที่หนึ่งอะครับ
อืม
จะค่อยๆจางลง อวัยวะเพศจากบวมเต่งจะค่อยๆนิ่มลงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของสังเกตได้
ค่ะ อื
และอีกประการหนึ่งคือเวลาตัวผู้มามาดมหรือตัวผู้พร้อมจะขึ้นนะครับ
ม ค่ะ
ตัวเมียเขาจะยืนนิ่งจะไม่ขู่ตัวผู้แล้ว
ค่ะ อ๋อต้องยืนนิ่ง ถ้ายืนนิ่ง
ใช่ นิ่งก็
แสดงว่าผสมติดแน่นอน
ว่าใกล้ละ ใช่ อันนี้คือเป็นลักษณะทางธรรมชาติที่เจ้าของสามารถจะสังเกตได้นะครับ
อืมค่ะ
Okay.
แต่ถ้าเกิดบางทีสุนัขตัวเมียเป็นสุนัขที่เขาจะกลัวตัวผู้ พอเขากลัวตัวผู้ปั๊บอ่ะเขาจะยอมรับการผสมตั้งแต่ระยะแรกแล้ว
อืมอืม อ๋อ
ครับอันเนี้ยทำให้การผสมไม่ติด
อืม
นะครับ สิ่งที่เราจะสามารถช่วยได้ก็คือให้คุณหมอเขาช่วยหนึ่งก็คือตรวจเซลล์ช่องคลอดครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อได้ระยะแล้วเมื่อเข้าสู่ระยะที่สองแล้วมันจะเป็นเซลล์ช่องคลอดที่บ่งบอกเลยครับว่าอันเนี้ยเข้าสู่ระยะที่สองแล้วนิวเคลียสมันจะหายไปนะครับก็ให้เจ้าของตรวจโปรเจสเตอโรนเพื่อหาวันตกไข่
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าพอเราทราบวันตกไข่ที่แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีคือหนึ่งโอกาสการผสมติดมันจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม
สองคือเราสามารถจะ plan วันที่จะคลอดน้องได้ค่อนข้างแม่นแล้ว
อื
ว่าเขาจะคลอดได้วันไหนมีประโยชน์มากเลยนะครับ
ม
เพราะว่าจะได้ทราบว่าทำไมถึงวันคลอดแล้วน้องยังไม่ออกมาน้องตั้งท้องนานเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืมอ
หืรือมีปัญหาระหว่างตั้งท้องหรือเปล่า
ม ค่ะ
หรือเราจำเป็นจะต้องผ่าคลอดไหมการทราบวันตกไข่จึงค่อนข้างมีความสำคัญครับ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะแล้วมันมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างอะคะสำหรับการตรวจเซลล์ช่องคลอดอย่างเงี้ย
ค่าใช้จ่ายของเซลล์ช่องคลอดแต่ละที่อาจจะแตกต่างกันนะครับใช่ครับ
ค่ะ vary กันเนาะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามร้อยใช่ครับสำหรับการตรวจโปรเจสเตอโรนนะครับ
เป็นหลักร้อยโอเคค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณโดยทั่วไปเป็นหลักพันใช่ครับ
ต้องเป็นหลักพันเนาะ
เพราะว่ามันจะมีสองแบบครับ
ค่ะ
การตรวจโปรเจสเตอโรนก็คือตอนนี้ต้องส่งแลบข้างนอกก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่โรงพยาบาลเลยครับ
อืมอืมอื
หรือบางที่ก็สามารถจะตรวจโปรเจสเตอโรนได้ในโรงพยาบาลเลย
ม ค่ะ ค่ะ ใช่แต่ก็ถือว่าแม่นยำที่สุดในตอนนี้เนาะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะสรุปก็คือต้องสังเกตจากตัวเมียดูจากช่องคลอดแล้วก็ดูจากพฤติกรรมของเขาด้วยเนาะคะ
ตัวเมียก่อน ด้วยใช่ครับ
แล้วก็ร่วมกับการดูเซลล์เยื่อบุช่องคลอดแล้วก็ถ้ามีการตรวจฮอร์โมนร่วมด้วยเราก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นอ๋อโอเคค่ะแล้วพฤติกรรมของตัวผู้เนี่ยพอจะบ่งบอกอะไรได้ไหมคะ
แม่นยำมากขึ้น ใช่ครับ ตัวผู้จริงๆ
ค่ะ